ด้อคนคนคนนี่ครับ
แค่ได้ยิน
หายโกรธแล้วเด้อคนดี
เออคนดี คนเอาก็เล่นมันเพราะว่ามันคือท่อนฮุกเด้ มันคือท่อนฮุกเขาก็เลยต้องให้มันคนที่ฟังตอนนี้ละหลายกว่าท่อนอื่น เอามาอีกรอบนึง
ก็แค่ได้ยินคำว่า
เบา เอามาเบา ก็
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษ
อารมณ์อารมณ์ก็นี่
ก็หายโกรธแล้วเด้อคนดี
ใส่อารมณ์ก็นี่ครับ
ก็แค่ ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษ ก็หายโกรธแล้วเด้อคนด
ก็เหมือนีว่าผู้หญิงคนนี้มัน ผู้หญิงคนนี้มันทิ้งเขาไปแล้วเขามาขอโทษคือยังเขาก็จังได๋เขาก็หายอมให้อภัยมันแหมเขาหักมันแหม ฟีลนั่นล่ะมันจะเป็นฟีลนั่นล่ะเพลงมันจะเป็นแบบจังได๋กูก็ยอมอ่ะอย่าเขาขึ้นมา ทิ้งจักเที่ยก็ตามกลับขึ้นมาก็ยอมคือเก่าแหม แม่นบ่ครับ
ครับ
เออนั่นล่ะเราต้องตีโจทย์เนื้อเพลงให้มันชัดก่อนก่อนจั่งค่อยสิร้องได้อีกรอบนึงครับ
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษ ก็หายโกรธแล้วเด้อคนดี
หายหายให้มันแผ่วๆจักหน่อยก็หายโกรธ
ก็หายโกรธแล้วเด้อคนดี
อืมให้มัน ให้คนฟังมันแต่ละตัวเฮาอ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบนึง
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษ ก็หายโกรธแล้วเด้อคนดี
ขอไหมฟังอีกรอบนึงนะ ขอไหมเอาลองลองลองอีกรอบนึงครับ
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษ
ขยี้เข้ามาขอครับ เอื้อนเข้ามาขอนิดนึง
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษ
ยาวกว่านี้นิดนึง
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโท
ขออย่าตะโกนตอนนี้เธอกำลังร้องเพลงตะโกน
ษ
คำว่าขอ ขอ ขอให้มันรีบขึ้นตอนนี้เขาร้องเพลงสิขอ ค่อยตะวัดขึ้นค่อยๆขึ้นอย่าอย่าขอจังสี่เนี่ยร้องเพลงมันเขาเรียกว่ามันเคลี้ยงไม้เนี่ย เขาเอิ้นว่าดึงไม้เส้นไม้ถามว่าสาวเวอร์ผู้เฒ่ากันบอกเขาจะขอ เอื้อนเขาเรียกว่าเอื้อนไม่ใช่การเอื้อนคือการปีคำเห็นไหมครับเอาต่อมาหรออย่าหลอนมันเป็นเอื้อนหลายเอื้อนหลายกับมันมันตกเป็นหมอลำไปผุนเด้แต่การร้องเพลงก็คือเขาเอื้อนว่าวิธีการปีคำปีคำปีคำโดยการใช้วิธีการเอื้อน นี่สิลองลองขอลองลองขอขอแบบว่าแบบใส่อินกับมันน่ะแค่ได้ยินคำว่าขอขอขอค่อยตวัดขึ้นเสีย ลองลองเบิ่ง
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโท
อืมดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่า
ษ ก็หายโกรธแล้วเด้อคนดี
อืม อืมอืมดีขึ้นลองให้ช้ากว่านี้นิดนึงครับอีกรอบนึง
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโท
ช้าๆเลย ช้ากว่านี้ก็ได้ครับเราจะได้ยินเสียงเจ้าของเอาอีกรอบนึง
ษ
ไปอยู่
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโท
ช้ากว่านี้อีกครับช้ากว่านี้อีก
ษ
ตามบีทไหมลูกตามบีทตามบีทเพลงน่ะนะ
ครับ เอาเราเราเอาช้าช้าเลยครับ มาเลยอีกอีกเอื้อน
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโท
ขยี้มาขอ เออเอออืมขยี้เลย
ษ ก็หายโกรธแล้วเด้อคนดี
เออคนดีไปอีก
บ่อยากให้เรื่องลงเอยจังสี
เออ เอ้ยจังซี่เออข่ยี้ขยี้ ไปอีก
แค่อยากสิมีเพียงเจ้าข้างกาย
อืม
ก็แค่เจ้าเอ่ยคำว่าขอโทษ
อืม
คำว่าเฮาจมก็ล้มเลือนไป เจ้าผิดอายพร้อมอภัย
คำนี่บ่ชัดไหมไอ้
อืมครับครับน่าจะ
เพราะหัวใจอายฮักแค่เจ้า
พินพิษนี่มันอาจเป็นพินพินน่ะนะ
น้องอาปาก อ่ะ อาปากเบาอาปากกว้างอาปากมึงกะ ลองสอบดู
ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโทษก็หายโกรธแล้วเด้อคนดี
ลองง่ายขึ้นปะ
ง่าย
นั่นเห็นบอลลองหายใจรู้สึกจังหวะ อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่งใส่อีกรอบหนึ่ง
ก็แค่เจ้าเอ่ยคำว่าขอโทษก็หายโกรธแล้วเด้อคนดี
ข้างหลังแข็งแรงเลยมันปะข้างหลังก็สิแข็งแรงทันทีเลยเพราะว่าเขาเติมลมเข้าไปแล้ว เขาต้องหันใจถูกวิธี ต้องเรียนหันใจไหม